เอ๊ะ <laughs> ทำไมมันวางไม่ได้อะได้แล้ว <laughs> ได้แล้ว แต่อะไรอ่ะ งอแงไปเอายาแทน อ๋อ ใช่เพราะมันขี้เกียจเดินนี่ มันไกล ทุกคนอยากเห็นหนูชัดๆไหม นี่ เปิดไฟให้ โอ๊ยส่องตา นี่แน่แบบนี้ก็กำลังพอดี นี่คือยา1 เม็ดนะคะ ดูโอ้ยโหย <laughs> ทำไมต้องมาแสดงด้านนี้ให้ทุกคนดูด้วย <laughs> โอ้ย นี่คือยา1 เม็ด และน้ำ1 ขวด จะกินแล้วนะคะ <laughs> ไหนๆตัวแล้วกินยาให้ดูหน่อย กินได้หรอกนะ นี่ เปิดไม่ออกเลย <laughs> อุ๊ย ไม่ต้องกินแล้วมั้ง เปิดไม่ได้ <laughs> โอ้ย กินได้ <coughs> นี่นะ นี่นะยานะ เอาเข้าปากไปนะ <laughs> เคี้ยวกลืนได้เลย เห็นไหมเก่งจะตายไม่มีในมือ เอ้า ไม่เนียน <laughs> ถูกทำไมคนอื่นเขาทำเนียน นี่นะคะ <laughs> ใส่ลงไปในปาก แล้วก็กลืนเอา <laughs> ข้าวโอเค ปกติหนูไม่งอแงหรอกนะพอดีคนอยู่เยอะก็งอแงหน่อย <laughs> ก็จะได้แบบโอ้โออย่างนี้ไง เออ ใช่